นะคะเมื่อวานเมื่อก่อนก็โทรมาหาอยู่คุณนุชวิลาวันอัน
อืม ค่ะ อืม
อ่าเพิ่นอันโทรมาแล้วก็เนเธอร์แลนด์ในครั้งแรกในชีวิตแล้วก็คือสิได้ไปส่ำนั้นล่ะแล้วก็
คุณวนิดาบอกว่าสวัสดีจากอังกฤษเนาะคุณวนิดา
อ่าสวัสดีค่ะเออประเทศอังกฤษอยากไปอยู่เด้แต่ว่ามันเฒ่าแล้วล่ะเนาะคือสิบ่คือดอก
นะคะ อืม <laughs> คือไปคือเก่าอยู่โซนโกสุม
<laughs>
อยู่โซนโกสุมอยู่จังหวัดเดียวกันมหาสารคามคุณแม่เดือนเพ็ญก็ก็เป็นศิลปินถือว่าศิลปินเมืองมหาสารคามป่ะแม่
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
บ้านเกิดอยู่นี่เลยป่ะคะ
บ้านเกิดบ้านเกิดอยู่จากนี่ไปห้าหกกิโลนะคะบ้านโนนสูงตำบลเดี๋ยวนี้ขึ้นตำบลสันป่าตองแต่ก่อนขึ้นตำบลหนองโพนะคะอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
อืม อืม ก็คือบ้านเกิดเลย
นะคะ ค่ะแมน
อ๋อ
อ่าย้ายมานี่สามสี่ปีแล้วค่ะสี่ห้าปีแล้ว
บัดนี้คือ อันนี้คือมาสื่อใหม่
แมนค่ะ
อ๋อเป็นสำนักงานใหม่
เป็นสำนักงานใหม่นะคะ
มาสื่อใหม่
เป็นเก่าแล้วล่ะตอนนี้
นะคะ <laughs> มากินตำบักโฮงกับคุณแม่มันอีกเลยได้มาโสเลจะที่โตยกันพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีหยังดีๆเอามาอ่าเว้าสู่กันฟังนะคะด้วยมันเป็นยุคโควิดเนาะครูเนาะนะคะ
นะคะ แม น อืม แมนค่ะค่ะ
ปกติเอิ้นเรามาดาม
<laughs> เป็นอย่างคือเอิญมาดาม
เอ่อเขาเอิ้นว่าอีหยังฮะเอ่อส่งสิเอ่อ
ส่วนคือเมียฝรั่งโอ้
ได้ผัวฝรั่ง <laughs> เคมีคือเมียฝรั่งเออ
ย เออ เรามักแต่งตัวโอเวอร์เลยดอก
เออ
<laughs> เอาพี่น้องฝากแชร์มื้อนี้เดี๋ยวสิมาให้แม่คุณแม่เดือนเพ็ญร้องเพลงสู่ฟัง
อ่า
เออ
อ่า
นะคะก่อนอื่นต้องฝากเดี๋ยวก่อนสิเขาเอิ้นว่าก่อนสิถามแม่ว่าที่มาที่ไปเป็นจังไดตั้งแต่ต้นจนจบให้ฝากช่องทางการติดต่อก่อน
อ่า
เนาะผลงานก่อน
ค่ะ ค่ะ
แม่มีอย่างเพจนี่อย่างที่ที่ต้องให้ท่านผู้ชมไปติดตามแน่
เอ่อเดือนเพ็ญอำนวยพรแฟนคลับนะคะหรือเป็นอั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 นอ่าจาก
แฟนคลับหรือแฟนเพจ เดี๋ยวหนูเบิ่งให้
ที่มันเป็นขั้วเดือนเพ็ญเก่าแฟนคลับแม่นบ่ค่ะ
อืม แฟนคลับเดือนเพ็ญมโนยพรแฟนคลับ
แล้วก็ แมน ค่ะ
เนาะ
แล้วก็
บัดนี้
อ่า
นี่นี่ตัวคือตัวนี้
เออ
นะเดือนเพ็ญมโนยพร
ค่ะ
นี่บอก
อันนี้ว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะนี่เฮ็ดไว้นะอันว่าสิเฮ็ดล่ะความหมายลูกสาวเฮ็ดไว้ให้
อ๋อ อ๋อ
แม่น
คือตัวนี้
ค่ะ
อืมอืมอืมเดือนเพ็ญมโนยพรแฟนคลับเนาะแฟนคลับมาใน
ค่ะ
YouTube Day ช่อง YouTube Day สวัสดีพี่น้องทั้งสามสิบสองท่านนะคะ
ช่อง YouTube นี่หมายถึงหยังบัดเนี่ย
ช่อง YouTube ก็คือ YouTube แม่นไหมช่องอย่าง
เอ่อเดือนเพ็ญ Official ค่ะ
เดือนเพ็ญ Official
ค่ะช่อง YouTube
มีสำนักนั่นบ่
แม่นค่ะ
ลองลองลองเปิดไปเบิ่งเดือนเพ็ญ Official
อ่า เดือนเพ็ญ Official
มีผลงานเพลงหลากหลายเป็นบ่ลงไว้แล้ว
ที่มาสอนนี่
<laughs>
โอ้มาสอนผู้เฒ่าคือบ่เนาะครูเอ้ย
ถ้าเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้มากหลายเพลงนี้ เมื่อเธอพอประมาณสิติ
แม่นค่ะ
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้นะคะ
จะได้ฟังสดๆเลยนะคะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวฟังสดๆสวัสดีจ้าอ่าน้องขุดจอดแม่น้อยค่ะเนาะพี่รัตตีสวัสดีค่ะอันนี้แฟนคลับของเพจลำเพลินเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ทำไมน่ารักจังเลยครับปะนะโอ้ยผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมนะคะใช่
นี่นี่นี่แม่นบ่
ช่องนี้มันบ่แม่
อืมแม่นบ่นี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 ่ค่ะแม่น
อ่านเมื่อยเดี๋ยวเด้นี่ติ เดือนเพ็ญอำนวยพร Official
ค่ะ
เดือนเพ็ญอำนวยพร Official กดติดตามด้วยพี่น้องช่อง YouTube แม่นะคะเดือนเพ็ญอำนวยพร Official นะคะ
ค่ะ ขอไปฟังเพลง
เอาไปฟังเพลง
ถ้าเป็นเพลงใหม่ๆก็คือลงอ่าเดือนเพ็ญอำนวยพร Official ค่ะ
Official เนาะ
บ่ว่าสิเป็นเมื่อยแล้วเด้บ่ว่าสิเป็นอ่านี่แหละค่ะ ล่าสุดนี่ก็เมื่อยแล้วเด้นี่แหละเนาะแล้วก็อันอ่าขอโทษที่เป็นความสุขให้อ้ายบ่ได้ของเศร้าไม่แห้งเพิ่นนะคะ
อืม อืม มากมากเพลงนี้
ค่ะ ก็สิตามมาเรื่อยๆอยู่ค่ะอ่า
เออ นะคะคิดฮอดแม่คุณก๊อตซิลล่าเนาะ
อ่าขอบคุณค่ะอ๋อก็ซิล่าสวัสดีลูก
แม น
สวัสดีลูก
เออคุณก๊อตซิลล่าอันนี้แฟนคลับคุณแม่เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
รักแม่น้องก๊อตซิลล่าว่ะ
ค่ะ
นะคะเอาฝากติดตามช่อง YouTube ของแม่เดือนเพ็ญนะคะไปกด Subscribe นะคะที่ช่องเดือนเพ็ญอำนวยพร Official เนาะอันนี้ช่องที่ท่านท่านท่านผู้ชมกำลังรับชมนี่ก็คือช่องของคุณจอร์กินรีโชว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาฝากไว้น้ำแน่พี่น้องมื่อนี้มากินตำบักหุ่งกับแม่จริงๆแล้วก็อยู่ไกลกันเด้นี่
ค่ะครูอยู่ปทุมรัฐ
อ่า แมน
นะคะตามจริงเฮากับฮู้จักกันมาโดนแล้วเนาะครูเนาะพูดถึงว่าตั้งแต่
โดน ตั้งแต่สมัยเป็นกระเทยน้อย <laughs> ว่าจริงๆแล้วเกิดอยู่นี่เด้นี่เกิดอยู่นี่เป็นลูกคุณแม่เดือนเพ็ญตั้งแต่ตั้งแต่ทำอะไรยังไม่เป็นเลยเออเราเห็นวงใหม่ๆ
แต่ อ่าแต่เฮ็ดวงใหม่ๆแต่เฮ็ดวงค่ะก็สิบแปด
อ่า
สิบแปดปีแล้วเนาะแต่เฮ็ดวงมาเฮ็ดวงนี่มา
นะแม่โดนแล้ว เออเอาเอาสิบแปดปี
จนว่าลูกชายเป็นบ่าวล่ะคิดเบิ่งโลด
สิบแปดปีเห็นบ่ฮะ
ค่ะ สิบแปดปี
บัดนี้สิถามแม่ก่อนสิถามเรื่องราวแม่เข้าวงการตั้งแต่ตอนใด
เอาวงการอายุพศสองห้าสองเก้า
เงิดนอจำพศใดหนูเกิดได้นั่น
อันแฟนเพลงผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้จักเฮาอีหลีเพิ่นฮู้จักกว่าเฮาอีกเออแม่น
หูจากก้อนนี้อีกนะ <laughs> จำได้เหมือนแต่
อืม
เคยดูแม่เดือนเพ็ญตอนเดินสายมีพระเอกไอซ์สมัยนั้นอ๋อ
อ่า
สะออนเสียงหัวเราะบ่กินกันบ่ลงได้เสียงหัวเราะ
<laughs> หัวไปจะกินข้าวแซ่บจังหยังเนี่ย
บัดที่นี่เข้าวงการมานี่เป็นศิลปินเลยบอกหรือยังไงคะ
อืม บ่แต่ก่อนแม่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายแต่สมัยตะกี้ก็โอ้วิทยุคือทรานซิสเตอร์
อ่า อ่าทรานซิสเตอร์
เป็นเป็นเป็นอาวุธประจำกายก็ว่าได้เราไปหาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะสมัยแต่ก่อนหลังจากนั้นมาก็อ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีก็มาเป็นหมอลำกลับบ้าน
อืม ค่ะ อืม
นะคะมันสิมีอยู่ดอกอยู่ในอ่าอีหยังล่ะที่ที่ที่เพิ่นเฮ็ดประวัติได้ไว้
อืม ค่ะ
สิบเก้าปี พ่อแม่อยากให้เอาผัว
อืม
อยากให้แต่งงานแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ก็มองว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะมึงมันบ่ถือผู้มักบ่จักหรอก
ค่ะ
<laughs> เออก็เลยอ่าดิ้นรนหนีว่าง่ายๆซะพ่อกับพ่อข่อยพ่อข่อยเป็นคนเงียบเด้
เออเออ เออ จ้า
เงียบมากเนาะ
เออ
แล้วบัดนี้พอดีอีพ่อเกิงไปหาหมอลำ
พอเกิงพอเกิงคืออาจารย์คำเกิง
เออแม่นไอ้พ่อเอ่อคุณพ่อกำเกิงทองจันทร์ไปหาหมอลำไป
อ่า
ฮอดกำนั่นพอดี
ค่ะ
อะไรยินข่าวว่าเด็กน้อยมีคนเสียงดีอยู่แถวนี้ <laughs> เออก็ก็บ่ได้เพิ่นบ่ได้เชิญชวนยากหลายคำซ้ำ
อืม
อ่าเพิ่นก็มาขอพ่อว่าให้มันลองไปเบิ่งบ่จั่งซั้นจั่งซี้ก็เออก็เลยว่าอ่าขอพ่อว่าให้ข้อยไปแหน่ข้อยไปลองเบิ่งแหน่เพราะว่าใจเขาของก็อยากหนีอยู่แล้วเนาะ
อืม
โดดขึ้นรถนำเพิ่นเลยอ่าตะกี้มันเป็นรถอ่ารถรถอีซูซุตอนเดียว
อืม จ้า
โดดขึ้นรถนำเฒ่าพ่อไปไปฮอดแล้วก็บ่ว่าดอกพ่อแล้วก็อนุญาตอยู่
อืมค่ะ
อ่าแล้วก็อันไปฮอดประมาณเสลภูมินี่ล่ะมั้งมันเป็นฝนตกก็เลยว่าเออเอาเออเออจอดจอดอันให้มันเข้ามาทางในนำแน่แล้วว่าอีพ่อเกิงก็เข้าไปนั่งแงกันแล้วก็บอกมันพูดน้อยๆจ้อยๆนึงตัวนี่แล้วว่าเอาอันซื้อไหนล่ะอีหลาก็บอกเพิ่นว่าเจ้าของซื้อจองอ่าความหมาย
อืม จ้า เออ เออ ตะกี้คือซื้อจอง
แม่นตะกี้เอ่อแม่ซื้อจองเราก็เลยว่าเอ้าโอ้ซื้อจองมันอ่านั่นโพดเอาสิเอิ้นมันอีน้อยซะจังซี่เออ
อืม
เอิ้นมันอีน้อยซะต่อไปเอิ้นอีน้อยเด้อมันเราว่าจังซี่เอิ้นเราบ่ทันเห็นหน้า
อืม จ้า
มากมายดอกบัดนี้ไปฮอดบ้านน้องกรุงเพิ่นก็เอ่อบ่แม่นไปฮอดบ้านน้องกรุงเด้ไปฮอดสำนักงานอ่าป๋าชินก่อนไปฮอดพี่ยิ้มพิมพ์ใจก่อนเพิ่นเอาก่อนล่ำชุดเหมือนอยู่คนละโลกอ่าสาวกาฬสินธุ์ค่อยครูไปส่ง
จ้า
ได้ยินแต่ยายยิ้มพี่ยิ้มแล้วห้องมาแต่ไกลมันเป็นคนไสละอาจารย์อ่าอ่ามันมาผู้น้อยผู้จอยมาผู้แหล่แท้แล้วว่า <laughs> มันสิดังว่าเรามันมาผู้ให้แท้ยิ้มว่ามื้อนั้นยังได้เว้ากันกับเราเลือนมือเมาไลฟ์สด
เออ เออเออ
อ่าเอ้าก็ลองเบิ่งกันล่ะเออพอเกิงว่าเออเออเอาเอาเอาดีดีอ่าเอาก่อนล่ำไปส่งเพิ่นแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปบ้านน้องกุ้งฮอดฮอดประมาณสี่ห้าทุ่มล่ะไปฮอดเอาเอากระเป๋าลงรถมาเอากระเป๋าวางไว้มาล่ำก่อนน่ะบัดนี้มึงมา
ค่ะ อ่า อืม <laughs> เทศเลย
แม่น
ทดสอบเลย
แม่นอยู่พี่บ่ได้เพิ่นบ่ฟังเสียงเด้
อืม อ๋อ
พอไปฮอดบ้านเพิ่นประมาณ สามสี่ ทุ่มล่ะแต่สมัยนั่น สามสี่ ปีขึ้นหลังเนาะคิดเบิ่งเนาะก็ว่าอันอ่าเอาอันอีหยังดนตรีขึ้นโอ้ยได้ใช้ริมฝั่งริมฝั่งที่ยังมีสวนแตงข้างปลูกเป็นแถวเป็นทางอยู่ของข้างฝากฝั่งสะเดอใช้เอ่ยอีหยังนี่ล่ะก่อนล่ำอ่าสาวสวนแตงอีหยังนี่ล่ะสะอื่นนี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันเมื่อนั้นเนี่ยจานตุ่มเล่าอัน
ฮอนด้าเดี๋ยวนี้แม่ติดตามแม่ตลอดนะอืม
ขอบคุณค่ะแล้วบัดนี้ก็เลยล่ำเหมือนฟังเสียงเฮี้ยนข้างใกล้ๆ
ค่ะ
เพิ่นได้ยินเสียง
อืม
มาเลย
อืม
อ่าอันอันพ่ออีเจียม <laughs> แล้วว่า
อืม
อัน อีนางยิ้มพิมพ์ใจมาติคือได้ยินเสียงวอนวอนมานะ
หมายความว่าเสียงคือกัน
แมนเสียง
เสียงคือกัน
แนวเอ่อโคลนเสียงคล้ายๆกัน
แนวเสียง อ๋อ
อะไรว่าบ่แมนบ่แมนมันน่ะเด็กน้อยไหมมันมาหัวตะมามื้อเนี่ยนี่ขุนขึ้นบ่ดอกมันผู้หายแห้งนะ ก็ไปอยู่ล้างถ้วยล้างซ้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่เพิ่นก็โดนเด้อืมจังค่อยได้ทองก่อนล่ำจังค่อยนั่นแต่สมัยนั้นก็มีอีพอคู่ไผมีอีพอสารเวียงสีมามีอ่านะเขาก็บ่ได้คาดคิดว่าเจ้าของสิดังดอกเว้าตามความจริงเนาะเพราะว่าเฮาไปเสี่ยงดวงเนาะเอ่อแต่สมัยตะกี้น่ะคือการสิได้เป็นหมอลำเป็นศิลปินน่ะลำบากต้องต้องเฮาต้องเฮ็ดความดีก่อนบ่แม่นว่าอ่าซุมื้อนี้แม่นบ่ได้ง่ายแม่นค่ะต้อง
เออ เออ ค่ะ อืม จ้า แมน อืม อืม บ่บ่ได้ง่ายบ่ได้ง่ายคือจังซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้คันว่าอันนี้ก็เสียงหอบบ่ดีก็ได้เป็นแม่นบ่ซุ
เออน้ำประปาบ่มีก็ต้องตักน้ำขึ้นจากสาอย่างก็เฮ็ดทุกอย่างอ่ะเอ่อที่เพิ่นครูบาอาจารย์สิได้หาเข้าอ่ะความหมาย
เออ เขาเอิ้นว่าต้องต้องต้องเฮ็ดนำครูบาอาจารย์ซะก่อนอืม ค่ะ
เออโดนอยู่อยู่
ค่ะ
สองสาม ปี สามสี่ ปีพุ่นละ
ค่ะ
จนว่ามาอัดเสียงครูพินิจอ่า
อืม ค่ะพินิจครู
พี่หนุ่มหน้าหน้าดำทำงานหนักอีหยังละชุดคุรักคุชื่นเออจ้ะ
อื มพอสาธิตทองจันทร์เนาะพินิจอืม
แฟนเพลงเพิ่นก็มาว่าว่าเอาผู้ใดมาลองครูสาธิพรนั่นตอนพินิจดังแล้วถ้ามาเสียงแหลมเสียงนั่นแท้บ่เหมาะสมกันจังซั่นสิอีพอเราก็เลยมาเขียนกลอนลำขึ้นให้ใหม่คือนี่ล่ะพื้นเมืองอีสานคนหลังยังคอยมื้อนี้ล่ะก็จัง
ค่ะ ค่ะ คุณน้องชายบอกว่าผ่านมาหลายปีเสียงแม่กระทรงพลังคือเก่านะคะคุณตามอำเภอใจบอกว่าสวัสดีรอบเย็นนะคะ
ได้รับการต้อนรับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่าคุณจงจิตสวัสดีครับคุณแม่เดือนเพ็ญ
สวัสดีค่ะ
คุณแม็กแม็กเนี่ยก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเอ่อไม่รู้ว่าอ่าใครสาวกว่ากันพะนะ
ค่ะ <laughs> สาวทั้งสองคนค่ะ
โอ้ ยเออสวัสดีครับคุณจอสวัสดีแม่เดือนเพ็ญให้กำลังใจเอาเนาะพี่น้อง
สาวสองพันปี ขอบคุณค่ะนะคะเป็นยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้องแมนแต่พบเจอกันได้ยังสิล่ะทั้ง
นะคะ ค่ะ
ทาง YouTube ทั้งโลกโซเชียลแมน
ทางโซเชียลทาง YouTube ค่ะ
นะครับพี่น้อง
ฝากพี่น้องในเด้อพี่น้องเอ้ยก็หาผ่านมาทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนแน่ต่างให้กำลังใจกันไปสละวะ
อืม อ่า อ่าตอนนี้ตอนนี้อ่าผู้ที่เข้ามาใหม่นะสวัสดีทั้งหกสิบท่านเนาะอ่าผู้จดมาเล่นนะแม่เดือนเพ็ญอยู่ที่ครัวเดือนเพ็ญตอนนี้แม่จะอ่าแม่เดือนเพ็ญเฮ็ดเฮ็ดอ่าเขาเรียกว่าร้านอาหารไหมแม่
ค่ะ ค่ะร้านอาหาร
เออเนาะ
ร้านขายส้มตำก็จะวางได้ก็ดีเนาะเออเออเออ
อ่า ก็จะมีจะมีซุ้มมีซุ้มแจ่วฮ้อนหมูกระทะจิ้มจุ่ม
ค่ะแจ่วฮ้อนอ่า
นะก็จะมีตำทั่วไป
หมูกระทะเซาเฮ็ดแล้วเพราะว่าบ่ไหวมันหลายอย่างแต่ว่าแจ่วฮ้อนน่ะยังเฮ็ดอยู่
เอาแมนบอ อ๋อ ค่ะ
ส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่งนะคะให้พี่น้องแถวอำเภอเฮา
ค่ะ เซ็นเซ็นว่าปีโอ้
นาเชือกอ่า
หน้าเชือกพยัก
พยัคฆภูมิพิสัยนะคะสารคาม
เซ็นหน้าเชือกพยักอืม
ตอนใหม่ๆพี่น้องทั้งอ่าสารคามก็มาหลายเด้ความหมายพี่น้องทั้งสารคามก็มาอยู่
อืม ขอให้สักมือได้เต้นหนาห้านแม่ขอให้โควิดซาเร็วๆนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่น้อง
สาธุนะคะเฮาก็ ต้องการจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิมีบ่เท่านั้นล่ะมันสิอยู่กับเฮาได้อ่าตลอดไปบ่เฮาสิเอ่อกำลาบเพิ่นได้บ่เนาะความหมายอืม
อืม อืมอืม อื บัดที่นี่วังหันก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เข้าสู่วงการศิลปิน
ค่ะ
บัดนี้แม่ไปอยู่วงใดแน่หมายความว่าหรือหรือมาเฮ็ดวงเจ้าของเองเลยหรือหรือจั่งใด
อ่า หลังจากนั้นมาเอ่อที่พ่อเกิงเราก็เฮ็ดวงสาธิตทองจันทร์เด้เฮ็ดวงสาธิตทองจันทร์ก็หากินมาตั้งแต่แต่สมัยวงสาธิตทองจันทร์นี่อ่าได้ฝึกเต้นพร้อมบ่ได้เป็นหางเครื่องแต่ว่าก็เฮ็ดนำเขาบ่เป็นดอกเต้นบ่ถึงจังหวะครู
อ๋อ อ๋อ บ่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  บ่บ่บ่ได้เป็นตั้งแต่ศิลปินอย่างเดียว
เออข้อยเต้นบ่ถึงจังหวะ
อืม <laughs>
เขาเอิ้นสักกะโยงแหมข้อยเต้นบ่ถึงจังหวะแต่ว่าก็ได้ลำลำนำเพิ่นลำเป็นอันนั้นอันนี้บ่ได้เก่งดอกแต่สมัยตะกี้
เออ เออ ชื่ออั่นชื่อว่าวงอินทรีอีสานบ่แม่
แม่นค่ะอ่าวงเอ่อวงลูกอีสาน
หรือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่
แม่นลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
อิอินทรีอีสานนี่มาแต่ไสครับ
อินทรีอีสานกับแม่นคือกัน
อืม
ก็เป็นยุคของสาธิตทองจันทร์สาธิตทองจันทร์แล้วก็มาอ่าอ่าพ่อเดือนเพ็ญมาดังอ่ะพื้นเมืองอีสานมื้อนี้อีพ่อแล้วก็เฮ็ดสองวงวงสาธิตกับวงเดือนเพ็ญวงพีกับวงน้อง
อืม
ตีกันอยู่เป็นประจำแล้ววงพีกับวงน้องกัน <laughs> หลังจากนั้นมาก็อยู่ได้ประมาณสี่ห้าปีละกัน
เออ เออ
ก็ย้ายอ่าเอ๊ะอ๋อมาเป็นวงเอโภจนาแล้วก็มาเป็นแม่มณีวันอ่าเบิดยุคนั่นก็ก็จังค่อยได้แยกตัวออกจากพ่อเพิ่นมามาเฮ็ดวงเจ้าของอยู่บ้านอยู่บ้านเกิดนะคะ
อืม อื ม ค่ะกับเป็นวง
ชีวิตมันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
กับกับเป็นวงเดือนเพ็ญอำนวยพรเนาะอืม
ดีบ้างร้ายบ้าง นะ ค่ะ
เนาะมากหลายเพลงนอนก็หลับไม่ลงเฝ้าพะวง
เนาะคนไกลถิ่น
เออ <laughs> พิมพ์มาเหมือนเพลงโหลดกับสิพิมพ์หลายปานนี้
<laughs> มีอยู่เด้คนพิมพ์เหมือนเพลง <laughs> แพรวาโสภารักพุ่นน่ะอยู่กาฬสินธุ์พุ่นน่ะโอ้ย
เออ เต้ มากหลาย
เออแม่นน้องเดียว
เออ ต้องติดตามต้องติดตามพี่น้องเนาะ
จ้างไว้ตั้งแต่โควิดเท่าเดี๋ยวนี้พันไปล่ำให้อยู่ <laughs> เจ้านี้เจ้านี้
ท่านได้ไปล้ำฟังกูจอดหัว มา เออนะคะเออพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆเร็วๆนี้พี่น้องค่ะอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆให้คิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะสวัสดีครูจอร์ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากฝาก หาเฮามีอีหยังดีๆก็ฝากพี่น้องติดตามแน่
จ้า
นะคะอ่าอ่าสำหรับคุณแม่ก็ฝากขอกำลังใจบอกง่ายๆซะเนาะอ่าจากพี่น้องในยุคโควิดนะคะถ้าผู้ใดพ่ออ่าอ่าฮักแพงกัน
อืม อืม
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
นะคะ สิพบเจอกันได้ทางโลกออนไลน์นี่แหละพี่น้องเพราะว่าอ่าเดี๋ยวนี้นะฮะยุคสถานการณ์โควิดกับการที่ศิลปินไปหาพี่หาน้องฮอดฮอดหม่องฮอดบอนนี่ก็ก็สิเป็นเรื่องยาก
นะคะ ค่ะ ยาก
เนาะก็สิเป็นเรื่องยากนะคะ
นะคะ แมนค่ะ ล่ำน้ำดินล่ำน้ำดินน้ำหญ้าซุมื้อนี้
<laughs> เพลงแม่ถ้าล่ะฟังพังอ่าฟังผู้อื่นร้องใจสิขาดต้องฟังแม่ร้องผู้เดียว
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่เต็มเสียงบ่เต็มเสียงอยู่ในเราหัวหล่อแสบก็ข่อยพุ่นล่ะเออ
<laughs> ก็เพิ่นหัวนี่เล่นบ้านเล่นเมืองเพิ่นนะคะ
เออ ก็จังว่าคอยได้ผู้ใดหัวก็ได้แม่เดือนเพ็ญนี่เดเสียงหัว
อ่า <laughs> ฝากให้แม่พี่น้องติดตามฝากให้พี่น้องให้กำลังใจ
เนาะ อืม ค่ะ
อายุนี้เฮาต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ
ค่ะ
อ่า
สร้างพลังบวกให้การนี่ล่ะ
ค่ะ
รอยยิ้มเสียงหัวเราะนี่สิ่งที่ศิลปินเฮ็ดได้เนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
แฟนคลับ เอฟซีที่อยู่ต่างประเทศทั้งไกลเนาะ
ผู้อยู่ทางไกล ก็ให้ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่น
นะคะอืม
จักว่าอีหยังต่ออีหยังเอาโลดจักว่าโรคอีหยังภัยอีหยังเอาโลดเนาะนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเฮามีโปรเจกต์ดีๆก็สิมาขอกำลังใจจากพี่น้องอีกเทื่อนึง
ค่ะแม่นแม่น แม่เคยอยู่อี วี เอส ติพี่น้องเพิ่นยังว่า
เคยเคยเคยอัดให้
บ่
อี วี เอส ค่ะเคยเคยอัดให้
เอ่อมักแต่แม่เดือนเพ็ญคู่กับเอติแม่นบ่เออี
ค่ะแม่นอ่าล่ำเรื่องอ่าอีหยังเนาะเอ่อเป็นกระเทยแม่ไอ้หำเราเป็นกระเทยไง
วีเอส หำเฉลิมพลบ่ค่ะอ๋อ
เฉลิมพลแม่นค่ะแล้วเราเป็นกระเทยก็เคยเคยอัดให้เพิ่น
ฮะ
นะสมัยนั้นเนาะสมัยเฮาเป็น
อืม
สาวส่ำน้อยนี่ผู้น้อยๆจ้อยๆจังซี่ล่ะค่ะตอนสมัยนั้น
<laughs> เนี่ยนี่ก็น้อยคือกัน
เดี๋ยวนี้ก็น้อยคือกันน้อย
<laughs>
น้อยซื้อซื้อน้อยก็บ่แม่นว่า
เต้นน้อย
บ่แม่นว่ามาถูกต้องเด้
เออ
แม่ก็ซื้อน้อย
บ่ค่ะ
แม่นแม่อีแม่กับเราก็ซื้อน้อยคือกันแม่ใหญ่น้อยลูกแม่ใหญ่น้อยเขาก็ว่าแต่ว่า
อืม ค่ะ บัดนี้แม่แม่เฮ็ดวงเดือนเพ็ญอำนวยพรหมายความว่าก่อนหน้านี้มีเจ้าภาพหลายค่ะพีคสุด
แม่นค่ะ
ปีละหลายงานปานใดคะ
พีคสุดนี่อ่าเจ็ดแต่บ่ขาดปีละเจ็ดสิบแปดสิบงานแต่ว่ามามามาเมื่อไหร่จะพอก็ขึ้นมาเป็นร้อยงานเพราะว่าด้วยความที่เฮามีงานรับเชิญ
อืม อืม อืมอืม
หาลางมื้อไปจนว่าล้ามาสลบอยู่วงเจ้าของเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เฮาก็ยอมรับว่าอ่าอยู่อาสยามเพิ่นก็มีชื่อหลายเนาะความหมายก็ก็ก็ได้เป็นร้อยงานล่ะความหมายอ่าคือมีแต่งานจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเดียวแต่ว่าด้วยความที่เฮาบ่มีงาน